คือผมคิดว่าข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมและกลุ่มที่เห็นต่างจากรัฐบาลมันก็แข็งตัวเกินไป
ครับ อ่า
แล้วมันก็กัดกินตัวเองด้วย
ครับอืม
ทำไมผมจึงบอกแบบนี้
อ่าฮะ
คือณวันนี้เนี่ยชูมาอย่างเดียวเลย
อืม
คือนายกรัฐมนตรีลาออก
ครับอืม ตอนนี้ตอนนี้พูดเป็นเสียงเดียวกันทั้งนอกสภาทั้งในสภาบางส่วน
อ่าหนึ่ง อ่าแล้วบอกเลยว่านายกรัฐมนตรีคือตัวปัญหา
ครับ อือฮึ
ถ้านายกรัฐมนตรีลาออกทุกอย่างแก้ฉลุยหมด
ครับ
ในความเป็นจริงมันไม่ใช่นะ
อือฮึอืม
ในความเป็นจริงมันไม่ใช่
ครับ
ถ้านายกรัฐมนตรีลาออกต้องเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่
อือฮึ ครับ อ่าฮะ
หรือถ้าบอกไม่เลือกคนใหม่
เออ
ใช่ไหมฮะจะนำไปสู่เรื่องของการยุบนำไปสู่การแก้รัฐธรรมนูญเลย
ก็คือ ครับ อืม
ใครจะ
อ่าฮะ
นายกประเทศไทยขาดนายกได้ไหมอ่ะ
ครับไม่ได้ ต้องมีสิ
หรือหรือจะแบบคุณทักษิณ
ครับอ๋อพักพักการปฏิบัติงาน
ถือถือว่าพรรคปฏิบัติงาน
อ๋ออย่างที่พี่ทวีเคยเคยเสนอทางทางทางออกอันหนึ่ง
อ่า อ่าก็คือเอาปลัดกระทรวงขึ้นมาเป็นเป็นในนั่นเลย
ก็คือ อ่าฮะหรือหรืออาจจะให้ใครขึ้นมาแทน
อ่า
รองนายกสักคนหนึ่ง
ไม่ได้
ครับไม่ได้
ก็นายกลาออกมันสิ้นสภาพทั้งคณะไงคุณศักดิ์ชัย
ไม่ได้ก็คือถ้าพักการปฏิบัติงานคือพักร้อนลาพักร้อนไปสักสามเดือน
อ่าถ้าถ้าออกมุกนี้กลุ่มผู้ชุมนุมเขายอมไหมอ่ะ
ครับ เออครับเออ
อ่านี่ประเด็นหนึ่งนะ
ครับ
พรรคกลุ่มผู้ชุมนุมยอมไหมแต่ถ้านายกลาออกสิ้นสภาพทั้งหมด
อืม ครับ ใช่
ใช้มุกคุณทักษิณตอนคุณทักษิณพักเอามาเอามาปรับปรับแต่ง
ครับ อืม ครับ
เอาปลัดกระทรวงขึ้นมาบริหารราชการ
อือฮึ
หนักกว่าเก่านะ
ครับ <laughs> เพราะเอาเข้าจริงๆนะตอนนี้เนี่ยอำนาจอยู่ในมือปลัดกระทรวงมากกว่าอยู่ในมือรัฐมนตรีนะ
อ่ะ อ่าที่ผมบอกมันหนักกว่าเก่าเพราะอะไรไหม
ครับ
คุณบอกคุณประยุทธ์อยู่
อ่าฮะ
คุณประยุทธ์คือตัวปัญหา
ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคือตัวปัญหาบริหารประเทศไม่ได้เศรษฐกิจไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้เออปลัดกระทรวงขึ้นมาแล้วจะไปเจรจาตกลงการค้ากับใครมันไม่ได้มีสหภาพของรัฐนะ
เออ อืม ครับ อืม อ่าใช่
มันทำไม่ได้
อ่าฮะ
นะครับนี่คือข้อที่หนึ่ง
ครับ
ถ้า จะต้องสรรหานายกรัฐมนตรีเลือกนายกรัฐมนตรี
อืมครับ
ก็ต้องไปใช้รัฐธรรมนูญปีหกสิบ
ครับณปัจจุบัน
ณปัจจุบัน
ใช่
ซึ่งสวก็เข้ามามีบทบาทอีก
ครับอือฮึ
รับได้หรือเปล่า
อ่าฮะ ครับ อ่าถ้าถ้า
เพราะว่าที่ผมถามแบบนี้ก็คือข้อเรียกร้องกลุ่มผู้ชุมนุมคือมันมีข้อสองไง
ครับแก้รัฐธรรมนูญ
ต้องแก้รัฐธรรมนูญ
ครับเออ
ผมก็ยังนึกไม่ออกว่ามันจะแก้ยังไงถ้าตามข้อหนึ่ง
อ่าฮะ
ข้อเรียกร้องตามข้อหนึ่ง
ก็ก็ต้องไปปิดสวิตช์เอ่อสวก่อน
อ่ะ
ด้วยการบังคับเอ่องดใช้รัฐธรรมนูญบางมาตราเพื่อปิดสวิตช์สวป่ะ
มันนั่นคือหมายถึงว่าคุณก็ยังอยู่ในรัฐธรรมนูญปีหกสิบ
ใช่
ในรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยถ้าไปเลือกใหม่เนี่ยเขาจะบอกเลยนะ
ครับ
นะครับเขาจะบอกไว้เลยว่า
อืม
ต้องไปเลือกตามรัฐธรรมนูญเก่าก็คือต้องเลือกจากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมือง
ใช่ ใช่
ที่มีสสในสภายี่สิบห้าคน
ครับ
ถ้าดูตอนนี้มันมีอยู่หกพรรค
อ่าฮะ ครับ
ใช่ไหม
อืม
มีอยู่หกพรรค
อืม
แต่ถ้าเผื่อบอกว่าเอ้ยไม่เอา
อืม เอาคนนอก
ในบัญชีรายชื่อไม่เอาเอาคนนอก
อืม เล่นก๊อกสอง
เล่นก๊อกสอง
ครับ
ก็ต้องไปหาเสียงสนับสนุน
อืม
สมาชิกรัฐสภาทั้งสสและสวให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกคน
ครับ อืม
เสนอ
อืม
ให้รัฐสภาเนี่ยยกเลิกข้อบังคับ
ครับ เพื่อเปิดให้เสนอชื่อคนนอก
ให้เปิดเสนอชื่อคนนอกได้
ครับ
ใครอ่ะใครกำชื่อใครไว้อ่ะ
เออ เออ ครับ
อ่าใครกำชื่อใครไว้อ่ะนี่คือประเด็นหนึ่ง
เออ ครับ
นะครับ แล้วก็ถ้าบอกว่าถ้าได้มาแล้วรับกันได้ไหมอ่ะ
อืม อืม ครับ เอาก็ต้องดูว่าในสภาจะโหวตรับรองไหมล่ะ
อ่าเนี่ยแหละ
ครับ
เนี่ยที่ผมพูดมาเนี่ยไม่ใช่เอามาเพ้อเจ้อเอาเองนะ
อ่าฮะ
ไปศึกษารัฐธรรมนูญมาตราแปดสิบแปด
ครับ
มาตราหนึ่งห้าเก้าแล้วก็มาตราสองเจ็ดสอง
อืม อืม
มันจะอธิบายผูกโยงกันไว้หมดเลย
อ่า ครับ
นะครับ ปัญหา ผมถึงตั้งคำถามว่า ข้อเรียกร้องของคุณเนี่ยมันตึงตัวเกินไปไหม
อืม
แข็งตัวเกินไปไหม
ครับ
แล้วคุณตอบตัวเองกันให้ชัดว่าสิ่งที่คุณมีปัญหาอยู่เนี่ยเป็นปัญหาที่ตัวบุคคลคือนายกรัฐมนตรีหรือปัญหาเรื่องรัฐธรรมนูญ
อืม ครับ
มันจะได้แก้กันถูกไง
อ่าฮะ คือไม่ใช่เป็นเป็นปัญหาที่ตัวตัวนายกรัฐมนตรี เป็นปัญหาที่
ตัวบุคคลไง
คนชื่อประยุทธ์
อ่าก็ตัวบุคคลไง
ที่เป็นนายกรัฐมนตรี
ผมไม่เอ่ยชื่อใครไงตัวบุคคลไง
ครับอ่าฮะ ครับ ถ้าเปลี่ยนจากชื่อประยุทธ์เป็นชื่ออื่นเนี่ย
อ่า อ่า
ยอมรับกันได้ใช่ไหม
อ่า
อ่าฮะ
คือถ้าคุณตอบตัวเองกันชัด
ครับ
ว่ามีปัญหาตัวบุคคล
เออ
เอาคุณก็เลือกทางออกที่ทางออกแรก
ครับอืม
นะคือลาออกแล้วเข้าสู่กระบวนการรัฐธรรมนูญนะ
ครับ อืม
ถ้าคุณบอกว่ามีปัญหาเรื่องระบบ
ครับ
ก็คือรัฐธรรมนูญอ่ะ
อืม
จะต้องแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
ถ้าจะต้องแก้รัฐธรรมนูญ แล้วเป็นไปแล้วไปถึงข้อสามด้วย
อืม ครับ
ก็ต้องแก้ตามมาตราสองห้าหก
ครับ ใช่ อือฮะ
อ่า แก้ตามมาตราสองห้าหกซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็จะทำอยู่
ครับ อือฮึ
ซึ่งมันต้องใช้เวลา
ครับอืม
รับกันได้ไหมอ่ะ
อ่าฮะ
แม้จะเลือกข้อหนึ่งนายกลาออก
ครับ
แล้วมาแก้รัฐธรรมนูญตามมาตราสองห้าหก
อือฮึ
เพราะใช้รัฐธรรมนูญเดิมสองหกศูนย์เออใช้มา
ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ
รัฐธรรมนูญ สองหกสิบมันก็ต้องใช้เวลา
ครับ ครับ อืม
ผมถึงบอกไงข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมมันกัดกินตัวเองแล้วมันมันมันแข็งตัวเกินไป
ครับ อ่า
เนี่ยนะฮะอ่ะมาต่อ
ครับ
ถ้ามีสสร
ครับ
ในการแก้รัฐธรรมนูญผมให้เวลาสามเดือนอ่ะ
อืม ครับ
บางคนบอกไวไป
เออ
ผมบอกอ้าว ผมบอก
อุ้ยสามเดือนไวเหรอ
ก็ไม่รู้อ่ะ
ครับ
เขาบอกเขาบอกว่ามันมันไวไป
เออ
ก็สามเดือนนี้ก็แก้รัฐธรรมนูญเสร็จ
อืม
นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลงประชามติกันซะ
อ่า
แต่
ครับ
แต่
อือฮึ
แต่
อืม
พรรคการเมือง พรรคร่วมฝ่ายค้านและพรรคร่วมรัฐบาลส่วนใหญ่บอกไม่แตะหมวดหนึ่งกับหมวดสอง
ใช่ใช่
ซึ่งมันนำไปสู่ข้อเรียกร้องที่สามกลุ่มผู้ชุมนุม
ครับ
รับได้ไหม
อืม
แต่มันมีพรรคอยู่พรรคหนึ่ง
ครับ
พรรคก้าวไกล
ครับ
ประกาศชัดเจนเลยว่า
อืม
มาตรา จะขอแกะแตะมาตราหนึ่งกับมาตราสอง
อ๋อหมวดหนึ่งหมวดสอง
เออหมวดหนึ่งหมวดสอง
ครับ
ก็คือเรื่องของการปกครองแล้วก็เรื่องของสถาบัน
เออ ครับ รูปแบบการปกครองแล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์
อ่า อันนี้เนี่ยผมไม่ได้เอามากล่าวอ้างลอยๆไปโจมตีพรรคการเมืองเขานะ
ครับ
มันมีสสบัญชีรายชื่อท่านหนึ่ง
ครับ
ออกมาให้ข่าวนี้ บอกว่าแก้ได้หมวดหนึ่งกับหมวดสอง
อืม
นะครับเพราะมันมีกฎหมายอีกฉบับอ่ามันมีอีกหมวดหนึ่ง
อืม
อ่ามาตราสองห้าห้าอยู่
ครับอืม
เรื่องของการแก้โดยที่ไม่กระทบกับการปกครองและก็สถาบันพระมหากษัตริย์
อ่า ครับ ครับ
หมวดสองนี่มันว่าด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์
อ่า ครับ
เมื่อแก้เสร็จแล้ว
อืม
นะครับ
คือต้องต้องต้องไปไม่ไปขัดแย้งกับมาตราสองห้าห้า
อ่า คืออีตอนแก้เนี่ยมันต้องมองทีละ
ที่
step นะ
ครับ
ทีละขั้นตอนสสรเขาจะร่างให้หรือเปล่า
เออ ครับอืม
เขาจะแตะแค่ไหน
ครับ
รับได้ไหมพึงพอใจกันหรือเปล่า
อ่า
เมื่อสสรร่างเสร็จแล้ว
ครับ
นะครับ
อืม เออ
มันไม่เป็นไปตามที่ต้องการจะยอมรับกันหรือเปล่าล่ะ
ครับเออ
ผมถึงบอกไงมันต้องใช้เวลาแล้วมันต้องมีจังหวะแล้วมีโอกาส
อืม ร่างเสร็จก็ต้องทำประชามติ
ทำประชามติ
อ่าฮะ
แล้วถ้าเผื่อว่า คนส่วนใหญ่เขาไม่เห็นด้วยอ่ะ
ครับ
เราอย่าลืมนะว่าข้อเท็จจริงเนี่ยความขัดแย้งทางการเมืองครั้งนี้มันมีคนอยู่สองกลุ่ม
อืม อืม
คือกลุ่มคนที่รัก
ครับ
นายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับคนที่ไม่รักพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
<laughs> ครับ <laughs> ใช่
ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะเอาตรงๆก็คือแบบนั้นอ่ะอ่าฮะ
อ่าแล้วข้อเรียกร้องมันแบบมันแบบขายเหล้าพ่วงเบียร์ไง
ครับ
คนรักเขาก็รักแบบขายเหล้าพ่วงเบียร์
เออ
แล้วถ้าไปลงประชามติเขาบอก
ครับ อืม
แก้หมวดหนึ่งหมวดสองไม่รับขึ้นมา
ครับ อ่า
ยอมรับได้ไหมกลุ่มผู้ชุมนุมยอมรับได้ไหม
ครับอืม
แล้วถ้าเผื่อแก้หมวดหนึ่งหมวดสองไปกระทบความรู้สึก
อือฮึ
ของคนส่วนใหญ่ไปลงประชามติ
ครับ
เขาบอกอ่าอ่า
เออ
เขาบอกเขาเขารับอันเนี้ย
เออ ครับ
ไปไปโดนใจซูว่าคนส่วนใหญ่เห็นด้วยนะ
อืม
นะครับติ้งต่างเนี่ย
ครับ
ไอ้กลุ่มที่รักพลเอกประยุทธ์ยอมได้ไหมอ่ะ
อืม ครับ เออเราทำพี่ทวีก่อน
คือคือตอนนี้ผมคิดว่ากลุ่มคนที่เขาบอกว่า
<laughs> ครับ
มันชัดเจนแล้วนะ
เออ
คุณอย่าไปบอกว่าเอ้ยพวกนี้จัดตั้งมา
ครับ
ผมฟันธงว่าทุกฝั่งทุกฝ่ายมันมีกระบวนการในการผมไม่ใช่คำว่าจัดตั้ง
อืมอืม
มีกระบวนการผลักดันมา
ครับ
เอาแบบนี้แล้วกันออกแบบนี้แล้วตอนนี้มันพิสูจน์ได้แล้วว่า
อืม เออ
คุณจะแก้หมดคุณจะแก้ข้อเรียกร้องที่หนึ่งที่สอง
ครับ
คุณจะแก้รัฐธรรมนูญ
อ่า
คุณจะเปลี่ยนนายกคุณว่าไปแต่สถาบันอย่า
ครับ อ่าอย่าไปอย่าไปข้องแวะกับสถาบัน
จะบอกว่าพวกเสื้อเหลืองนี่เกกันมาอะไรกันมาเอ้ยอย่าถมน้ำลายรถฟ้า
อ่าฮะ ครับ อืม
ทุกใครทำอะไรอยู่รู้กันอยู่แก่ใจ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
นี่ผมผมแบบไปตรงๆ
เอ้ไปไปมาๆเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยถ้าถ้ายังคงสามารถที่จะขับเคลื่อนเดินไปข้างหน้าในในในแนวทางอย่างที่ที่คุณสุปันได้ประเมินไว้เนี่ย ความจำเป็นจะต้องมีคณะปองดองหรือไม่มีก็ไม่ได้ทำให้ประเทศไทย ติดติดหล่มไปไหนเลยนะ
ขอขออนุญาตนิดเดียวนะครับพี่ทวีถ้าจะไม่เอาคณะปรองดองเลยก็ต้องมานั่งคุยกันว่ากรอบเวลาแบบนี้
อ่าฮะครับ เออ
รับกันได้ไหม
ครับ
เพราะผมก็บอกไงถ้ามันลาออกมันก็
เออ
มันก็ต้องใช้เวลา
ครับอ่า